เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
สวัสดีครับ สวัสดีสหายทุกท่านนะครับ ต้อนรับสหายนะครับเข้าสู่ทุ่งนาพาฝันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้วันที่นะครับสามสิบมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็จะต้อนรับสหายเข้าสู่ทุ่งนาพาฝัน เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนสาระดีๆนะครับวันนี้จ่าไหวมีสาระดีที่จะมาฝากนะครับผม น่าจะให้สหายคนไหนที่ เอฟ ซี แล้วก็ติดตามจ่าไหวเพื่อที่นำไปปรับใช้ในสวนของท่านนะครับจ่าไหวได้เพาะกบไว้แล้วประมาณ สามพัน ตัวนะครับแต่วันนี้จ่าไหวจะทำที่เพื่อที่จะนะครับดูครับ เพื่อที่จะให้สหายนะครับผมดูตัวอย่างนะครับตรงนี้นี่จ่าไหวดำนาเป็นนาข้าวกำนะครับนาข้าวกำจ่าไหวจะเอากบมาลงนะครับ สองพัน ตัวนะครับเป็นกบที่จ่าไหวเพาะเองนะครับจ่าไหวเพาะเองโดยไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ ซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ่าไหวก็ไปขอเขามานะครับแล้วก็เพาะเองได้ประมาณ สองถึงสามพัน ตัวแหละครับแต่ตอนนี้จ่าไหวก็จะเอามาลงไว้ตรงนี้นะครับที่ก็เลยจะมานะครับ คุยพูดคุยกับสหายเกี่ยวกับการเพาะกบนะครับ หยุดซะครับอย่าไปซื้อกบเขามาเลี้ยงเลยนะครับปีหนึ่ง ซื้ออีกปีต่อไปก็ขายหมดซื้ออีกซื้อต่อไปอีกนะครับ จ่าไหวไม่ไปซื้อแล้วครับจ่าไหวเพาะเองแล้วก็จ่าไหวจะนำคลิปนี้มาฝากสหายนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับผม นะครับติดตามจ่าไหวตอนต่อไปครับผม
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกอ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้น
สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆที่ทุ่งนาพาฝันพี่น้อง คือเก่าพี่น้องคือเก่า อยู่ไหอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง วันนี้ ก็ทักทายสหายยามสายๆนะครับเกือบเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้จะให้สหายดูตรงนี้นะครับทุ่งนาพาฝันของเราก็จะนะ นำกบนะครับประมาณ สองพัน ตัวโอ้ยนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ ประมาณ สองพัน ตัวนะครับเอามาลงนี่นะครับ เอากบลงนาข้าวพี่น้องหน้าหน้าหน้านี่หน้าเขากำนี่พี่น้องนี่เขากำจ่าไหวดำเอง วันนี้ล้อมให้เสร็จแล้วก็จะเอากบมาลง แล้วก็จะเอาโซลาร์เซลล์มาปักตรงกลางขี้วัวมาใส่นะครับเพื่อที่จะให้เกิด ไส้เดือน พี่น้อง มีไส้เดือนเสร็จเราก็ งด การให้อาหารให้หัวอาหารนะครับ ไม่ต้องไปง้อนายทุนนะครับทีนี้พอเอาลงเสร็จก็เขาก็จะอยู่ตามธรรมชาติของเขานะพี่น้องเนาะแรกๆเราก็จะให้หน่อยนะพอเขาแข็งแรงตัวใหญ่โตขึ้นแล้วนะพี่น้องเด้อ นะเราก็จะ งดการให้อาหารนะครับคลิปนี้จ่าไหวก็นะครับจะนำสหายนี่แหละครับ มาฝากนะครับ เป็นสิ่งดีๆถ้าค่าถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็เลื่อนผ่านแต่ถ้าสิ่งไหนดีสหายก็ กดติดตามครับเพราะว่าจ่าไหวมีนะครับ คลิปดีๆที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับให้สหายนะครับ เอาไปปรับใช้ในสวนของท่านนะครับตรงนี้ที่สหายเห็นอยู่นี้นะครับ จ่าไหวก็จะเอากบประมาณ สองพัน ตัวและเป็นกบที่จ่าไหวเพาะเองนะครับ ถ้าเขาอยู่ก็คือกำไรถ้าเขาไปก็ ถือว่าให้ชีวิตพี่น้องนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ ถ่ายทำให้สหายดูไปเรื่อยๆถ้าสหายต้องการนะครับแล้วก็ติดใจหรืออยากจะดูก็
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่
กดติดตามไว้ครับผมกดติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับผม
เกษตรพอเพี
จ่าไหวก็จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ยง แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
สำหรับคลิปนี้นะครับ จ่าไหวก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเจอกันที่ทุ่งนาพาฝันนะครับผม
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
คือเกาพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเกานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ
บันทึกเรื่องราว จะสวัย ให้จดจำ
bye bye ไว้เพียงแค่นี้ก่อน bye bye